สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต อบรมเชิงปฏิบัติการการผลิตสื่อการเรียนการสอน CAI ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป ในโครงการเครือข่ายเผยแพร่ ถ่ายทอดและพัฒนาการใช้สื่อ อี ดี แอล อาร์ ยู ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและเพื่อพัฒนาครูโรงเรียนในชนบทให้สามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนได้ ซึ่งการอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้นั้นนะครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งตรัง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตของเรานี่เองครับ ซึ่งคุณครูในพื้นที่เขตการศึกษาจังหวัดตรังให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันครับ ครับหวังว่าคุณครูที่ได้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ คงจะได้ความรู้จากวิทยากรของเรานะครับ แล้วก็นำประสบการณ์ในการผลิตสื่อครั้งนี้ไปใช้กับโรงเรียนของท่านได้จริงๆนะครับ chaiyapong เทพธานีรายงานจากศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งตรัง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ